อยู่กับน้องอันอายนะครับ ชื่ออันอายเลยเหรอ พ่อแม่ตั้งชื่อว่าอะไร
อายค่ะ
อายอ๋อแต่หนูไม่อายอ๋อโอเคปัญหาของหนูคืออะไรคะอันอาย
หนูคิดว่าหนูปากใหญ่ค่ะ แล้วก็ไม่เป็นทรง
คิดว่าปากใหญ่อ่าโอเค แล้วพอมาถึงแล้วมันเป็นอย่างที่คิดไหม
อืมหมอบอกว่าไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าปากไม่เป็นทรงเพราะหนูก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบยิ้มไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
อ๋อ เอาวันนี้เราจะเข้าโหมดสาระนะครับ ดูทรงออกไหมคะ นี่นะฮะน้องอายจะเห็นว่าจะเห็นรอยดำตรงปากใช่ไหมอันนี้คือรอยที่ตัดปากออกไปนะครับนะเนื้อปากก็จะแบบดูเป็นทรงกระจับเพิ่มขึ้นนะครับแต่เนื่องจากว่าน้องอายเนี่ยมุมปากเนี่ยโยกเบาๆอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นพอเราเก็บทรงก็เลยทำให้หน้าดูหวานละมุนขึ้นอ่าประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะเห็นไหมอันนี้ข้างนึงอันนี้ข้างนึง พอดูออกไหมคะ พร้อมไม่พร้อมจ้ะน้องอาย
เขา
น้องอายบอกกูงงแล้ว ได้อยู่นะโอเคพร้อมไม่พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับอ่ะไปลุยกันไป
I don't wanna ask, but hey, what's your name? I'm getting undecided, but who am I to blame? My love, it goes in the wait a minute, is this even worth my minute? Nah, nah, wait a minute, I am almost at my limit. You're killing me.